โอ้โหเจ้านกกินปลาตัวน้อยนะ ดูฮะ เขาจะไม่อยู่นิ่งฮะดูก้นเขาก็จะกระดกอย่างนี้ตลอดฮะ เหมือนกับว่าเขามีดนตรีในหัวใจฮะ เต้นตลอดเวลา ดูช่างเพลิดเพลินฮะเนี่ย อากาศร้อนๆแบบนี้นะอยู่ริมน้ำเนี่ย อาบน้ำไซขนเพลินๆฮะ ก็เป็นนกหากินริมตลิ่งเนี่ย น้าเล็กก็ไม่รู้จักชื่อนะ แต่น่าจะเป็น พวกนกก้นกระดกอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยนะ ก้นเขาก็จะกระดกไปเรื่อยนะ ดูกินน้ำ สบายใจฮะนะ สายตาก็จะ หวาดระแวงหน่อย <laughs> กลัวคนเหมือนกันนะ กลัวศัตรู นี่แหละธรรมชาติฮะนะ มานั่งชมธรรมชาติสบายใจฮะลมเย็นๆเนี่ย นะ ดูแลช่างเพลิดเพลินฮะ สบายตาสบายใจด้วย ไม่ต้องคิดอะไรมาก สบายสบาย สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ